เราต้องช่วยตัวเราเองก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่นก็ช่วยเนี่ยจ้ะผู้วิเศษเอ่ยใครต่อใครเนี่ยนะ ที่เราเข้าใจว่าบันดาลให้ทุกสิ่งนี่แหละ เขาทีหลังเรานะ เออ แม้แต่เทวดายังลำพึงกันนะ บอกว่าเออต้องบุญของ มนุษย์เนี่ย เป็นหลัก แล้วก็ เทวดาเป็นส่วนเสริม ครูผู้ใหญ่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้นะ เออ เนี่ย เออลำพึงมาเลย ต้องบุญของตัวเองก่อนเป็นหลัก เทวดาเสริม จะได้ อาศัยบุญของมนุษย์เนี่ย ที่มีบุญได้สั่งสมบุญมา และประกอบด้วยฤทธิ์เทวานุภาพ อีกนิดเดียวก็จึ๊ก มาเลย อัศจรรย์เกิดขึ้นเลยนะ นี่น่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ต้องเรื่องที่ เฉพาะผู้มีบุญ เท่านั้น มีบุญเพราะสั่งสมบุญมานะจ๊ะ